สวัสดีกันด้วยครับอยู่ในการคุณโซฟิลวันนี้เราก็จะมา เล่าถึงประวัติของลูดี้กัน ส่วนเว็บถ้าเกิดอยากอ่านเองอยู่ผมทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเคมา ประวัติของลูดี้เจ็ด เจ็ดอัศวินใน Seven Knights หนึ่งในเจ็ดอัศวิน Seven Knights มา เทพบุตรสุดถึกหนึ่งในเจ็ดยอดอัศวินแทงอันดับหนึ่งในเกม ที่ไม่ว่าใครก็ต้องการ ต้องการตัวนี้ มีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun ถึงสอง turn skill buff ตัวเองที่ลด damage อย่างมหาศาล เมื่อถูกโจมตีและป้องกันในสถานะผิดปกติทุกชนิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้ง passive ที่เพิ่มพลังป้องกันให้สมาชิกทุกคนในทีมอีก ทำให้เรียกว่าเรียกได้ว่าป้อมปราการศักดิ์สิทธิ์ที่ยากจะโค่นล้มได้แบบตรงๆ เหมาะกับการพกพาไปทุกที่โดยไม่ต้อง สงสัย ในการจัดแบบฟอร์มหน้าหน้าหนึ่งหลังสี่ยิ่งเพิ่มความเข้าไปใหญ่ เพียงแค่ข้อพึงระวังในการใช้เพียงแค่อย่างเดียวคือ buff และต้องรู้การจัดถ่วง turn ด้วย skill ต่างๆ อย่าปล่อยให้ ตัวละครวิ่งโจมตีปกติมากเกินไป ไม่งั้นทั้ง skill stun และเกราะศักดิ์สิทธิ์ คุ้มกายก็จะหายไปโดยไว และเปิดโอกาสให้ ศัตรูกระหน่ำ skill ใส่จนพลิกเกมใน พริบตา เออ นั่นแหละ อืม แต่ส่วนใหญ่คนเขาจะเรียกลูดี้ว่ารถถังนะ ส่วนไอ้นะหรือไม่ก็ประตูบ้าน เออ นั่นแหละ โล่ของลูดี้แม่งเหมือนประตูบ้าน ส่วนอีวานก็เป็นลูดี้จีนแดงแม่ ถ้าไม่มีลูดี้ก็ใช้อีวานแทนก็ได้นะครับมา เรื่องราวตามเนื้อเรื่องแล้วลูดี้ก็คือ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ในอาณาจักรเทล่า map ที่หนึ่งในเกมนั่นเอง ที่ใครๆต่างขนานนามว่าเทพอัคระแห่งแสง และเป็นพี่ชายของแอเรียล แม่มดหูกระต่าย ถ้าใครไม่รู้ก็ ไปหาดูไอในเกมอะแต่แต่เมื่อพบว่าเดโรนได้ปะทะกับคิดก็ไอ story mode ที่สองจนชนะ และข้ามพรมแดน ไปยังทวีปใหม่ทางตะวันออกทวีปไอชา ก็ได้ส่งคณะเดินทางไปที่ไปนำโดยอีวานก็พระเอกของเราเองครับ ให้ติดตามไปเนื่องจากตนไม่สามารถทอดทิ้งความรับผิดชอบของและอาณาจักรของตัวเองได้ เรื่องราวฉบับที่สอง ลูดี้ ผู้พิทักษ์สมบูรณ์แบบลูดี้เป็นเด็กกำพร้าที่เสียพ่อแม่ในสงคราม ถูกเลี้ยงมาพร้อมกับแอเรียลอ๋อเด็กกำพร้านี่เอง ซึ่งเป็นเด็กกำพร้าเพราะภัยสงครามเช่นกัน ลูดี้อยากเข้าร่วมกองทัพ หวังว่าจะเป็นอัศวินและกองทัพเนื้อนี้เองที่เขาได้พบกับคิดซึ่งกลายมาเป็นเพื่อนคู่แข่งกัน หลังจากสงครามได้ไม่นานนักทั้งสองก็ได้แสดงความสามารถออกมาอย่าง เหนือชั้นแต่ตั้งแต่ยังเด็กจนเมื่อทั้งคู่เติบใหญ่ ผู้ใหญ่เต็มตัวก็ไม่สามารถใครเทียบใครสองคนนี้ได้อีกแล้วทั้งสองมีเป็น มิตรสหายที่ดีต่อกันมาเสมอแต่เนื่องจากรูดี้พื้นเพมาจากเด็กกำพร้าจึงไม่เป็นที่ยอมรับในหมู่ขุนนางอ๋อแผน ให้รูดี้และคิดชิงดีชิงเด่นกันเพราะคิดมาจาก ชนชั้นสูงขุนนางไม่น่าละทำไมถึงหน้าตาดีทั้งที่ ที่สุดแล้วรูดี้กลายเป็นเสมือนนักรบที่เป็นตัวแทนของสามัญชนในขณะเดียวกันคิดเป็นตัวในตัวแทนของ ขุนนาง โอ้โหแม่งแบ่งชนชั้นกันด้วย เมื่อกล่าวถึงช่วงเวลาแห่งการประลองช่วงเพื่อชิงบัลลังก์แก่ แห่งแสงคิดกลัวว่ามิตรภาพของเขาทั้งสองคนจะแตกสลายเออแม่งเป็นเสียงหล่อ ทั้งทั้งคู่ไม่สามารถประลองกันได้อย่างเต็มที่เขาจึงละ เว้นระยะห่างจากลูดี้ออกมาแล้วก็ตัด โอเค จากที่ผมเดี๋ยวผมสรุปให้นะไอเรื่องราวอันแรก คือไอรูไอรูดี้อ่ะมัน มันแบบปกครอง map หนึ่งอ่ะไอหนึ่งขีดหนึ่งจนถึงหนึ่งขีดสิบอ่ะโอเค ส่วนไอแอเรียลก็ไอตัวอันนั้นอ่ะ ไอตัวที่มันใช้เวทมนต์อ่ะเจอน่าจะจำไม่ได้ ส่วนเดลโรนกับปะทะคิดนี่เป็นเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องที่สองถ้าอยากรู้ก็ไปหาดูเอานะครับ ทวีปไอชาก็อันนั้นอ่ะ ก็ได้ส่ง อีวาน อืม ส่วนไออันนี้แบบรูดี้กับคิดเป็นเพื่อนกันไอเรื่องเรื่องราวที่สอง รูดี้กับคิดเป็นเพื่อนกันเลยแบบไม่อยากสู้กันแต่แบบขุนนางไม่ยอมรับรูดี้เพราะว่ารูดี้ ต้นกำเนิดมาเป็นแบบเด็กกำพร้าก็เลยเอาคิดมาชิงดีชิงเด่นในบัลลังก์แห่งแสงคิดกลัวว่ามิตรภาพของเขาจะแบบสูญสลายเลย สู้อย่างไม่เต็มที่โอ้โหแม่ง แล้วหลังจากนี้เราก็จะมาดูชุด costume ของ รูดี้กันโอ้โหชุดแรกอันนี้ชุดน่าจะเป็นชุดจักรพรรดิ มาตึนอันนี้ก็ ชุดทหารอันนี้ก็ชุดเกราะเหล็ก ชุดทอง ชุดอัศวิน อืม โอเค ถ้าชอบกดไลค์ชอบใช่กด subscribe ด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมแนะนำต่อก็คอมเมนต์ด้วยแค่นี้แหละบ๊ายบาย ช่วงนี้ผมก็จะมาอ่าน Seven Knights บ๊ายบาย มาแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย